ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาเจอกันที่สวนหลังบ้านนะครับตอนนี้มาเปิดคลิปอยู่หน้าบ้านผมจะพาไปดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่ปลูกไว้และสวยงามมากๆครับหลายคนปลูกไว้ประดับนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพรวันนี้เราจะพาไปดูไปชมกันนะครับว่าเขามีสรรพคุณอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็พามาดูต้นหินฟ้าแลบหรือว่าบาตูนิต้านะครับหินฟ้าแลบเป็นสมุนไพรที่ผมปลูกไว้เองนะครับคุณผู้ชมไม่คิดว่าจะต้นใหญ่ขนาดนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับสั่งมาต้นเล็กๆเอามาไว้ในสวนต้นใหญ่แล้วครับคุณผู้ชมดู เท่าฝ่ามือเลยหินฟ้าแลบนะครับทางรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมหรือว่าบ้านหรูต่างๆนะครับเขานิยมปลูกไว้รอบรั้วนะครับก็เชื่อว่าหินฟ้าแลบสามารถป้องกันงูได้นะครับโดยเฉพาะงูเห่าหรือว่าสัตว์มีพิษต่างๆเข้ามาในบริเวณนั้นนะครับและก็หินฟ้าแลบหรือว่าบาตูนิต้ายังเอามาเป็นยาสมุนไพรด้วยไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรจีนสมุนไพรไทยนะครับแล้วก็อยู่ต่างประเทศก็ใช้กันเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้ใบก็จะเป็นสักๆนะครับเวลาลูกก็จะเป็นสักๆหน่อยยาสมุนไพรพื้นบ้านนะครับใช้รักษาโรคเนื้องอกในมดลูกงูกัดการป้องกันมะเร็งแล้วก็ใช้รักษาโรคมะเร็งเป็นยาขับปัสสาวะและลดความดันโลหิตนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ทั้งใบทั้งก้านของเขานะครับและในมาเลเซียนะครับใน University ปลูตามาเลเซียในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มีการศึกษาใบหินฟ้าแลบนะครับว่ามีฤทธิ์ในการป้องกันมะเร็งและยับยั้งมะเร็งตับมะเร็งเต้านมได้เป็นอย่างดีการศึกษาพบว่ามีการฉีดในหนูทดลองที่มีเชื้อมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมพบว่าควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดีครับและในประเทศอินโดนีเซียก็ใช้ใบหินฟ้าแลบรักษาโรคปากนกกระจอกโดยรักษาอาการงูกัดและปลูกเป็นรั้วป้องกันงูพิษเหมือนที่ผมพูดบอกตั้งแต่แรกนะครับและตามคำแนะนำของแพทย์จีนนะครับปริมาณที่ปลอดภัยอยู่ที่ระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อครั้งควรต้มประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับต่อครั้งโดยใช้น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับและในมาเลเซียนะครับใช้ต้มน้ำดื่มหักหนึ่งกิ่งล้างใบให้สะอาดและมะละกอหนึ่งใบน้ำเช้าเวยสามใบนะครับต้มน้ำพอให้ท่วมดื่มครั้งละหนึ่งแก้วสามารถแก้โรคชิกุนขุนยาได้ครับผมถ้าใคร ปลูกไว้นะครับ สามารถแนะนำได้เลยนะครับ ว่าเขารักษาสรรพคุณอะไรบ้าง มีสรรพคุณอะไรบ้าง รักษาโรคอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่JinAomsinปลูกไว้เองนะครับ เป็นสมุนไพรที่ปลูกไว้เอง ผมคิดว่ามันจะไม่โตขนาดนี้นะครับ แต่ที่จริงมันโตได้เยอะกว่านี้อีกครับคุณผู้ชม และใบใหญ่เขียวสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่เคยกินอยู่ หรือว่าเคยไปรักษาโรคต่างๆนะครับ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และปัจจุบันนะครับมีการนิยมมากเลยนะครับ เอาไปทำเป็นชาบาตูนิต้าหรือว่าชาหินฟ้าแลบครับผม มีหลายชื่อมากๆเลยนะครับ แต่ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะเรียกหินฟ้าแลบครับผม ไม่ใช่สมุนไพรประจำถิ่นของไทย ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับจะเยอะ ประเทศไทยก็นิยมปลูกมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองครับ ส่วนใหญ่ก็มาปลูกประดับ แล้วก็สรรพคุณของเขาเราก็ค่อยมาปรับเปลี่ยนใช้ทีหลังนะครับ มีการทำเป็นชาสมุนไพรขายด้วย ถ้าใครปลูกอยู่นะครับ แนะนำด้วยนะครับว่าเราขยายพันธุ์ยังไงครับผม ผมเห็นต้นมันใหญ่ขนาดนี้ก็อยากเอาไปขยายพันธุ์แล้วนะครับ อยากให้ปลูกรอบบ้านแล้วจะเอามาทำเป็นชาดู แถวไหนเรียกว่าอะไรมาคอมเมนต์ได้นะครับ เหมือนเป็นการมาเรียนรู้สมุนไพรด้วยกันคุณผู้ชม เพราะว่าสมุนไพรของเราไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยหรือว่าสมุนไพรต่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากธรรมชาติเป็นต้นพืชต้นไม้เนาะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าเราสามารถเอามาปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็สามารถเอามาแก้โรคต่างๆ ได้ อย่างในมาเลเซียก็เอามาแก้โรคเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมมะเร็งตับนะครับ มีงานวิจัยเรียบร้อยแล้ว มีงานวิจัยรองรับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสมุนไพรต้นเล็กๆต้นนี้จะสามารถเป็นยาสมุนไพรแก้ได้ตั้งหลายโรคและก็โรคร้ายแรงขนาดนี้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างสำหรับบาตูนิต้าหรือว่าฟ้าแลบที่ผมปลูกไว้นะครับสวยงามมากๆเลยเผื่อท่านใดเคยกินเคยใช้นะครับก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยแล้วก็ข้อควรระวังก็มีนะครับไม่ควรทานเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลต่อไตก็ได้ครับก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมสมุนไพรมีทั้งคุณและโทษก่อนใช้ควรศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ